ประเพณีบุญข้าวสาก หรือประเพณีบุญเดือน 10 เป็นประเพณีทางภาคอีสานที่จะจัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เปรตหรือเครือญาติของตนที่ล่วงลับไป โดยชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารหวานคาว รวมทั้งหมากพลูบุหรี่ มาห่อใส่ใบตอง หรือที่เรียกว่าห่อข้าวน้อย จากนั้นก็จะนำไปวางไว้ตามกำแพงวัด หรือตามโคนต้นไม้ใหญ่ โดยเชื่อกันว่าในวันนี้พญายมราชเจ้าแห่งนรกภูมิ จะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเปรตและเครือญาติของตน เพื่อให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลกันอย่างพร้อมเพรียง ว่ากันว่าหากวิญญาณดวงใดญาติไม่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ก็จะนั่งมองวิญญาณดวงอื่นนั่งกินส่วนบุญด้วยสายตาอันละห้อย และต้องเลียเศษอาหารที่ติดตามใบตองที่วิญญาณดวงอื่นได้กินทิ้งไว้ด้วยความหิวโหย เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ